แค่บอกกับตัวเองว่าจะเปลี่ยนแปลงแล้วชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไป ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ท่านกำลังฟังธรรมะ Fullfill ขอให้ท่านฟังมันอย่างเติมเต็ม ฟังมันอย่างอิสระ และฟังมันอย่างสบายสบาย ในแบบที่ท่านฟังว่าฟังแล้วมันจะเติมเต็มอะไรให้กับชีวิตของท่านได้ ขอเชิญรับฟังธรรมะ Fullfill ได้เลยครับ หัวข้อคำว่าถ้าหากว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเนี่ย ชีวิตของเราเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างครับ วันนี้หลวงพี่ชวนมาพูดถึงตัวเราชวนทุกท่านนะมามามองที่ตัวเราเองนะครับว่า ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วอะสิ่งเหล่านั้นหรือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง เช่น เราลองเปลี่ยนแปลงที่จะพูดน้อยลง ฟังมากขึ้น ชีวิตของท่านจะเป็นยังไงบ้างครับ คนที่พูดน้อยฟังเก่ง บางครั้งปัญญาเกิดจากการฟังมากมายเลยนะครับ เป็นคนที่ชอบพูดมาก พูดไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลย พูดไม่หยุดเลย ลองเปลี่ยนเป็นพูดน้อยลงสักนิดหนึ่ง หรือพูดมีจังหวะสักนิดหนึ่ง หรือพูดมีกาลเทศะสักนิดหนึ่ง ชีวิตของท่านจะเปลี่ยนไปยังไงครับ ดูสุขุมขึ้นไหม ดูเรียบร้อยขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับท่านว่าอะไรล่ะที่มีความรู้สึกว่าฉันเปลี่ยนตรงนี้ได้ ชีวิตฉันเปลี่ยนทันที ตรงนั้นของคุณคืออะไรนะครับ อย่างของหลวงพี่ก็อยากจะเปลี่ยนแปลงว่าฝึกที่จะฟังคนให้มากขึ้น ฟังเขาพูดให้จบก่อนแล้วค่อยพูด ถ้าหลวงพี่ฝึกแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ผลของมันที่มันจะเป็นผลดีเลยก็คือคุยรู้เรื่องมากขึ้น เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไปขัดจังหวะหรือเวลาที่เขาพูดอยู่ เราเคยมีประสบการณ์ตรงนี้ไหมครับ เวลาที่มีคนเนี่ยมาตั้งใจฟังเราทุกคำพูดเลย ฟังตั้งแต่ต้นจนจบประโยค แล้วเขาก็ตอบ แล้วเขาก็ถาม แล้วก็ตอบ มันเป็นธรรมชาติมากเลยของการสนทนา รู้สึกดีไหม รู้สึกว่ามีคนฟังเนี่ย รู้สึกดีไหม กับอีกมุมมองหนึ่งนะ ในขณะที่เรากำลังพูดอยู่นะครับ เขาก็สวนขึ้นมา เออ เองก็เป็นแบบนี้แหละ หรือไม่ก็เหมือนกับขัดขา พอเรากำลังจะอธิบาย กำลังจะพูด เขาก็ขัด เขาก็โต้แย้งมา นู่นนี่นั่นไปหมดเลย ทำให้เราเนี่ยก็รู้สึกว่าไม่โอเคเหมือนกัน มันใช้คำว่าเราไม่ชอบอะไร อย่าทำแบบนั้นกับเขา อยากจะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ฝึกตัวมากขึ้น อ่า ฝึกตัวขึ้นก็ทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปเหมือนกัน มากขึ้นเหมือนกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากจะฝึกอะไรล่ะ ฝึกเพื่ออะไรล่ะ เปลี่ยนแปลงที่จะเก็บเงินมากขึ้น เอาเงินมาทำประโยชน์มากขึ้น สิ่งที่มันจะเปลี่ยนไปมันคืออะไรล่ะ มีเงินมากขึ้นก็เอาไปทำเรื่องที่ดีขึ้นได้ มีเป้าหมายที่จะทำนะครับ มีความฝันที่จะซื้ออะไรก็ได้ในให้ตัวเองนะครับ หรือจะมาทำบุญมาบริจาคทาน หรือจะมาทำอะไรก็ตามที่มีความรู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองอยากทำ อันนี้ก็คือเป็น เป็นสิ่งที่ทำได้ เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะครับ เพื่อที่จะให้ชีวิตของคุณเนี่ยเปลี่ยนไป บางคนบอกว่าอืมบางคนก็ติดเหล้านะกินเหล้านะสูบบุหรี่เลยเล่นยาบ้างเล่นการพนันบ้างอ่าเล่นเล่นหวยด้วยก็มี แค่บอกกับตัวเองว่าจะเปลี่ยนแปลงด้วยการลดละเลิกของมึนเมายาเสพติดทั้งหลายแล้วก็พวกการพนันยาเสพติดเนี่ย ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างล่ะครับ มีเงินเก็บมากขึ้นจิตใจผ่องใสขึ้นสงบขึ้นไม่วุ่นวาย เมื่อเราไม่กินเหล้าไม่เสพของมึนเมาเนาะแล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นมีสติมากขึ้นด้วยชีวิตเปลี่ยนไป ลดการเล่นหวยหรือหรือลดการเล่นการพนันลง เราก็จะมีเงินมากขึ้นในการทำอย่างอื่นมากมาย เนาะใช่ไหมครับเพราะว่ายังไงเราก็รู้อยู่แล้วว่าเงินร้อนมาเร็วก็ต้องไปเร็วนะของร้อนของที่ได้มาจากความโลภมันก็ไปเพราะความโลภเหมือนกันถ้าหากว่าท่านเลือกอยากจะเปลี่ยนแปลงจริงๆอ่ะถ้าอยากจะเปลี่ยนแปลงอะไร แล้วชีวิตของคุณหน้าตามันจะเป็นยังไงถ้าหากว่าคุณเปลี่ยนไปแล้ว บางคนบอกว่า มีโอกาสอยากจะบวชบ้างจังเลยอืมแค่เปลี่ยนแปลงตัวเองดูแค่อยากจะลองเอาตัวเองมาลองบวชดูบางคนไม่เคยบวชถึงถึงเดือนเลยบวชแค่เจ็ดวันแปดวันแล้วก็สึกละอย่างนี้ ลองเปลี่ยนแปลงบวชสักหนึ่งพรรษาดูไหม เผื่อชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปก็ได้นะ มุมมองทัศนคติหรืออะไรก็ตามอาจจะเปลี่ยนแปลงตามก็ได้ แค่จะเปลี่ยนแปลงว่าจากคนที่ไม่เข้าวัดลองเข้าวัดดู แล้วชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปทันที อืมอาจจะมีคนที่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมมากขึ้นแล้วก็เรียนรู้ที่จะปล่อยวางมากขึ้น เรียนรู้ที่จะระงับกิเลสอะไรบางอย่าง ลดละความอยากความโลภความหลงของตัวเองลงไป ขึ้นอยู่กับท่านแหละครับว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงอะไร จะเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ตาม ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนแปลงตามเรื่องนั้นแหละทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กรรมโยนิกรรมพันธุมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์นะ ใครทำกรรมใดไว้ก็ดีหรือชั่วก็ตามนะครับเราก็จะเป็นผู้ที่ได้รับผลของกรรมนั้น ไม่ว่าอะไรก็ตามดังนั้น แค่เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปอะไรบางอย่างเหมือนกันหลวงพี่ขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกๆท่านเลยในการเปลี่ยนแปลง ชีวิตดีขึ้นอะไรก็ดีขึ้นสังคมดีขึ้นรอบข้างดีขึ้น แต่ถ้าหากว่าทำในเรื่องที่มันแย่ลงแย่ลงนะครับ การทำเรื่องแย่ไม่ได้ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปดีขึ้นนะครับมันทำให้แย่ลงกว่าเดิมดังนั้น ขอให้กำลังใจทุกๆท่านนะครับกับการที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับตัวเองนะปีนี้เป็นปีเสือ นะเป็นปีแห่งการเป็นคนกล้าหาญคนอิสระคนที่ เด็ดขาดกล้าที่จะมั่นใจกับตัวเองกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นยกระดับขึ้นแล้วชีวิตของคุณก็จะดีขึ้นทันที แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับฟังจนถึงตอนนี้นะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะครับ ขอให้ธรรมะนะ Fullfill ชีวิตที่ท่านใช้อยู่นะครับ ขอให้สิ่งที่ท่านคิดอะไรไว้ดีแล้ว ปรารถนาไว้ดีแล้วนะ ที่คิดอยากจะเปลี่ยนแปลงทำความดี หรือทำในสิ่งที่เป็นกุศล ทำบุญนะครับ ก็ขออวยพรให้ชีวิตของท่าน มีความสุขความเจริญ คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนา คิดเงินก็ขอให้ได้เงิน คิดทองก็ขอให้ได้ทอง แล้วก็ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม ฟังธรรมะก็เข้าใจง่าย ให้มีชีวิตที่ราบรื่น สมปรารถนาจงทุกท่านทุกประการเทอญ